ครับสวัสดีครับมี สิบล้อดัมซิ่งนะครับวันนี้ ไม่มีอะไรมาก็ เอมาดูไมโคร จิมว่าโตใส่ รถสิบล้อนะครับเพื่อที่จะทำการเอาไปใกล้ที่ วัวกว่า แล้วก็ อีกสักตัว หลังจากไมโครกับ โตเสร็จแล้วครับจะมีการ ทำการ จะ ตอนดินนะครับอ่าไม่มาสักแต่ได้ก็ช่องสามรอยเขียวนะครับอ่าอีกสักครู่จะ ติดตามชมได้อีกสักหนึ่งคลิปนะครับก็ อ่างานเที่ยวๆข้างบ้านนะครับ ก็ให้ป่ามันมันย้ายไปครับ ปกติต้มก็ไม่แต่ได้นะครับ ช่องสามรอยดำนะครับวิ่งกัน สิบโลหนึ่งคันหกโลสองคันนะครับก็ ก็ดูเอาครับอ่าเพื่อนๆทุกคน ก็ว่ากดติดตามช่องปีสิบล้อดัมซิ่งใน YouTube ด้วยนะครับอ่า แล้วก็ ว่ากดติดตามช่องเฟซวีเฟซปันกาตาด้วยนะครับก็เป็น อ่าเฟซของนายอำเภอนะครับ ก็อัน นี้คือสถานที่ ตอนดินนะครับตัวเดียวตีตักดินนะครับ ก็นู่นมีรถทุกล้อมาอยู่เลยนะครับก็มีรถไถมาอยู่ด้วยนะครับ ย่อ นิวโอเลนนะครับ ก็ เดี๋ยวผีจะพาไปลงไปดูตีต้มนะครับว่ามันสักขนาดไหนก็ ผีก็ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ